สวัสดีครับพบกับครูภูมิพิรากรก่อนนะครับวันนี้เราจะไปเรียนอะไรกันไปติดตามได้เลยครับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชสวัสดีคะ่ะน้องๆจากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับเรื่องปัใจจัยในการจเจริญเติบโตของพืชไปแล้วก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องใหม่ เราไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะเอาละคะ่ะน้องๆตอนนี้เรามารู้จักกับเรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชกันค่ะน้องๆคะสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนพืชหรือสัตว์จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเรา้าโดยการแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมาเมื่อมีสิ่งที่มากระตุน้นสิ่งเร้าก็คือสิ่งที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคน สัตว์พืชเช่นแสงเพื่อให้น้องๆได้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นเราไปทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับการทดลองการตอบสนองต่อแสงของพืชเรามาทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะเริ่มจากวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ได้แก่ 1. ต้นถั่วเขียวที่เพาะแล้ว 2. กระถางขนาดเล็ก2ใบ 3. กล่องทึบที่เจาะรูให้แสงเข้าข้างเดียว 4. ส,สำลี1ถุงเมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะขั้นตอนที่1เตรียมสำลีใส่ในกระถางต้นไม้ของเราทั้งสองกระถางแล้วรดน้ำให้ชุม่ม ขั้นตอนที่สองเลือกต้นถั่วที่มีขนาดสูงประมาณ5เซนติเมตรและลำต้นแข็งแรง2ต้นค่ะแล้วนํำมาปลูกในกระถางที่เตรียมไว้ใบละ1ต้นขั้นตอนที่3นํากระถางใบที่1วางไว้ในที่ที่มีแสงแดดขั้นตอนที่4นํากระถางใบที่สองวางในกล่องทึบที่ปิดฝาให้แสงเข้าได้เฉพาะด้านที่มีรู และรถน้ำทั้งสองต้นทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาห้าวันขั้นตอนที่ห้าสังเกตและบันทึกผลการทดลองนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว น้องๆคะต้นถั่วเขียวที่น้องๆได้สังเกตและบันทึกผลการทดลองไปแล้วนั้นมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่คะจากการทดลองน้องๆจะสังเกตว่ากระถางใบที่หนึ่งที่เราเอาไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงสว่างตามปกติลำต้นจะมีลักษณะตั้งตรงเป็นปกติกระถางใบที่สองที่ใส่ในกล่องทึบแสงที่มีแสงส่องเฉพาะด้านที่มีรูเจาะไว้ ต้นไม้ในกล่องจะมีลักษณะเอียงหาแสงเพราะฉะนั้นสามารถสรุปได้ว่าต้นไม้จะเบนเข้าหาทิศทางที่มีแสงสว่างนะคะเพราะพืชจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเรา้านั่นก็คือแสงนั่นเองเรามาดูตัวอย่างของพืชที่มีการตอบสนองต่อแสงกันเลยค่ะน้องๆเริ่มจากการบานของดอกบัวนในเวลากลางวัน และการหุบของดอกบัวนในเวลากลางคืนการบานของดอกกระบองเพชรในเวลากลางวานันและการหุบของดอกกระบองเพชรในเวลากลางคืนการหันดอกตามทิศทางการส่องแสงของดวงอาทิตย์ตลอดทั้งวันของดอกทานตะวนันการหุบใบและห้อยลงสู่พื้นของพืชบางชนิดและกางใบออกตามเดิมในเวลาตอนเช้าที่ได้รับแสงสว่างเช่นจามจุรี กระถินแค่ผักกระเฉดและถั่วต่างๆการหันเข้าหาแสงของพืชที่ปลูกในที่ร่มเช่นต้นบอยเซียนที่ปลูกไว้ในที่ร่มลำต้นจะเอ็นออกหาแสงแดดต่อไปเป็นพืชชนิดที่มีการตอบสนองต่ออุณหภูมินะคะเช่นต้นหูกวางต้นสักต้นรังจะสลัดใบทิ้งเมื่อเจออากาศหนาวเพื่อลดการสูญเสียน้ำ และแตกใบใหม่เมื่ออากาศอบอุ่นค่ะดอกมะลิที่จะบานเมื่ออากาศอบอุ่นนอกจากนี้แล้วพืชยังมีการตอบสนองต่อน้ำที่เป็นสิ่งเร้าอีกด้วยนะคะโดยเราจะสามารถสังเกตได้จากการงอกของพืชรากของพืชจะงอกออกไปทางด้านที่มีน้ำมากเพื่อดูดซึมน้ำและแร่ธาตุในดินถ้าต้นไม้ที่ขาดน้ำ ใบก็จะเหี่ยวแห้งเป็นต้นค่ะนอกจากนี้พืชก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าชนิดอื่นอีกนะคะเราไปดูคลิปวิดีโอเหล่านี้และช่วยกันตอบนะคะว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอะไรใบของต้นไมยราบนั้นเมื่อถูกแตะเพียงเบาๆใบก็จะหุบเข้าหากันอย่างรวดเร็วแต่ไม่ถาวร ต้นกาบหอยแครงเมื่อมีแมลงบินมาเกาะใบของมันจะหุบลงพร้อมทั้งปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อยแมลงแล้วดูดซึมสารอาหารที่พืชต้องการไปใช้ด้วยอย่างนี้เองเราจึงเรียกพืชเหล่านี้ว่าพืชกินแมลง เมื่อข้าวหม้อแกงลิงลักษณะของใบจะเหมือนหม้อที่เปิดอยู่เพื่อรอเหยื่อและจะผลิตน้ำหวานไว้ให้มแมลงมาดูดกินเมื่อมีมแมลงมาเกาะก็จะค่อยๆผลิตน้ำย่อยรอไว้ในหม้อเมื่อมแมลงมาดูดเพลินบางตัวอาจตกลงไปในหม้อและจมน้ำตายหรือขึ้นมาไม่ได้หลายๆวันก็จะตายแล้วถูกน้ำย่อยย่อยสลายเอาสารอาหารในตัวมแมลงไปใช้งาน ต้นหยาดน้ำค้างเป็นพืชกินมแมลงอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะสร้างหยดน้ำเหนียวเหนียวจำนวนมากไว้บนผิวเมื่อโดนแสงแดดจะดูคล้ายน้ำค้างบนยอดญ้าเพื่อให้มแมลงมาดูดกินและเมื่อมแมลงมาเกาะจะรู้ว่าหยดน้ำที่เห็นที่จริงแล้วเหนียวคล้ายกาวเพื่อจับมแมลงยิ่งมแมลงยิ่งดิ้นก็จะยิ่งมีการสร้างหยดน้ำเพิ่มขึ้นและใบของมัน ก็จะค่อยๆมวนเข้าหากันจนมิดแล้วย่อยมแมลงให้เป็นสารอาหารที่นำไปใช้ค่ะ จากที่น้องๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นั้นเป็นการตอบสนองต่อการสัมผัสนั่นเองค่ะนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วเรามาสังเกตการงอกของมเมล็ดพืชกันนะคะน้องๆจากที่เราได้สังเกตไปนะคะน้องๆจะเห็นได้ว่าเป็นการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงโลกซึ่งเราจะเห็นได้ว่า พืชส่วนมากจะมีการเจริญเติบโตโดยที่รากจะเจริญเติบโตลงสู่ด้านล่างตามแรงโน้มถ่วงของโลกและลำต้นที่ตั้งขึ้นนั้นเป็นการต้านทานแรงเสียดทานของโลกเอาละค่ะน้องๆก่นอ,อนที่เราจะพบกับกิจกรรมสุดท้ายเราไปทบทวนอีกครั้งนะคะการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชน,นั้นได้แก่การตอบสนองต่อการสัมผัสการตอบสนองต่อแสงแดด การตอบสนองต่ออุณหภูมิการตอบสนองต่อน้ำซึ่งพืชจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ด้วยการเคลื่อนไหวและเจริญเติบโตและการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงของโลกที่ลำต้นจะตั้งตรงส่วนรากก็จะเจริญเติบโตลงสู่ดินเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปร่วมสนุกกับกิจกรรมสุดท้ายฉายเดี่ยวได้เลยค่ะ ใช้เดียวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกตอ้องต้นไมยราบมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เป็นการสัมผัสคุณนายตื่นสายเป็นพืชที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทแสงพืชที่ตอบสนองต่ออุณหภูมิเมื่ออุณหภูมิต่ำ ต้นหูกวางจะมีการผลัดใบทิ้งเพื่อลดการคายน้ำต้นกาบหอยแครงจะตอบสนองต่อสิ่งเราด้วยการสัมผัสเมื่อมีแมลงมาสัมผัสกาบทั้งสองจะหุบเข้าหากันเพื่อจับแมลงดอกทานตะวันเป็นพืชที่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าประเภทแสงค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ครั้งต่อไปเราจะได้มารู้จักกับเรื่องการปรับตัวของพืชกันบ้างนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะได้เรียนรู้กันในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ